ตอนที่ผ่านมาได้พูดถึงว่า พระ ภิกษุณีสามรูปที่ธุดงค์อยู่ในป่า นั่นก็คือเมี่ยวซ่านไตซือ แล้วก็สาวกอีกสองท่านที่ติดตาม นะฮะเดินทางไปถึงภูเขา ใหญ่ตามที่ต้องการแล้ว นั่นก็คือภูเขาซีมี่ซาน ภูเขาที่ประดิษฐานดอกบัวหิมะหรือว่าดอกบัวขาวนั่นเอง ก็ได้ไปพบแล้วก็ขณะที่ไปนั้น ไปเจอ เงื้อมผาหรือว่าแหล่ง ที่ที่หนึ่งที่ภูเขา ที่ไปแล้วก็ได้ไปพบผู้เฒ่า ท่านหนึ่งซึ่งประดิษฐานอยู่ที่แห่งนั้น ผู้เฒ่าท่านนี้เนี่ย นะฮะ ขนคิ้วสีขาว มีหนวดเคราเคลิ้มทีเดียว ท่านผู้เฒ่าได้ฟังถ้อยคำของเมี่ยวซ่านไต้ซือแล้วก็ประงกศีรษะ แล้วยิ้มน้อยๆคำพูดที่กล่าวไว้ทั้งหมดนั้นเนี่ยมีเหตุแห่งธรรม ที่จะหลีกหลบไม่พ้นบิดเบือนไม่ได้ก็คราวนี้ เราจำเป็นจะต้องพูดให้เจ้าฟังอย่างกระจ่างเสียที ในปางก่อนนั้นเจ้าเป็นพระผู้มีเมตตา มีจิตอันมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือชาวโลก ช่วยเหลือสรรพสัตว์น้อยใหญ่ ให้พ้นภัย พ้นทุกข์ทั้งปวง พอมาจุติในโลกก็ได้อยู่ที่อาณาจักรซิงหลิง แต่อธิษฐานจิตดั้งเดิม ของท่านยังอยู่ จนบัดนี้ความต้องการนั้นได้สร้างบารมีอย่างเต็มเปี่ยมไม่ช้านี้ก็จะบรรลุธรรมอันวิเศษแล้ว แล้วดอกบัวขาวนั้น ก็มีอยู่ แต่ตอนนี้ได้มีผู้นำบัวขาวไปสร้างเป็นตำหนักบัวขาวอยู่ที่ทะเลใต้ มีชื่อว่าเขาโปตลาลังกา ได้เตรียมเอาไว้ให้เจ้าได้ใช้ในการข้างหน้า ในตำหนักนี้อยู่ข้างๆดงไผ่สีม่วง เป็นแดนนิรมาน อันสุขสงบของเจ้า แต่เวลานี้เจ้ายังไม่ได้สัมผัส เจ้าจะได้พบก็ต่อเมื่อปลงสังขารไปแล้ว เจ้าจะต้องกลับไปที่วัดจินกวางหมิง สถานที่แห่งนั้นเป็นที่ปลงสังขาร เพื่อให้เหล่าพสกนิกรผู้ลุ่มหลงได้บรรเทาความโลภลงบ้าง แล้วจะได้พร้อมใจกันเข้าเป็นพุทธศาสนิกชน ล่วงพ้นจากทุกขเวทนาทั้งปวง ส่วนทั้งสองคนที่ติดตามเจ้ามาด้วยนั้นบารมียังไม่ถึงขั้นจะต้องบำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรมต่อไปอย่างมุ่งมั่นต่อไป อีกชั่วเวลาหนึ่ง ในที่สุดก็จะบรรลุพระโพธิธรรมเช่นกัน เมี่ยวซ่านไต้ซือก้มลงกราบคารวะท่านผู้เฒ่าอย่างนับถือและก็เลื่อมใสยิ่งนัก ผู้เฒ่าคิ้วยาวหยิบแจกันหยกสีขาวออกมาจาก อกเสื้อ แล้วก็ส่งให้เมี่ยวซ่านไต้ซือ แล้วก็บอกว่าแจกันนี้ จงนำกลับไปรักษาเอาไว้ให้ดี หากพบว่าในแจกันมีน้ำขังอยู่ และมีกิ่งหลิวโผล่พ้นจากแจกันขึ้นมาเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละ จะเป็นวันที่เจ้าสำเร็จบรรลุธรรมอันวิเศษจำไว้จงจำไว้ และแล้วท่านผู้เฒ่าได้กล่าวย้ำในตอนท้าย แล้วก็บอกให้รีบออกเดินทางกลับกันได้แล้ว เมี่ยวซ่านไต้ซือพร้อมคณะภิกษุณี ก้มลงกราบขอบคุณ ย่งเหลียนกับพระพี่เลี้ยงก็กราบอำลาเช่นกัน การเดินทางกลับในครั้งนี้ไม่หลงทางกันอีกแล้ว บัดนี้ต่างจิตใจสงบ และก็มีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ต่างคนก็ต่างมุ่งหน้าลงใต้ตลอดเวลา เขาเยี่ยม่อซานแห่งอาณาจักรซิงหลิงปรากฏอยู่เบื้องหน้าแล้ว ประชาชนเมื่อได้เห็นไต้ซือกลับมาต่างก็ต้อนรับ กันด้วยความยินดียิ่ง บรรดาภิกษุณีต่างก็ออกมารับอยู่ที่เชิงเขา และก็พากันเข้าไปที่วัดด้วยความยินดียิ่งนัก ในห้องวิปัสสนาไต้ซือเมี่ยวซ่านก็ได้เล่าถึงเรื่องราวต่างๆที่ได้ประสบพบเจอมาอย่างละเอียด แล้วก็ได้กล่าวถึงแจกันหยกขาวว่ามีความสำคัญมากเพียงใด ถ้าในแจกันมีน้ำแล้วก็มีกิ่งหลิวโผล่ขึ้นมา ไต้ซือก็จะบรรลุธรรมอันวิเศษ มีเด็กคนหนึ่งซึ่งซนมาก เด็กซนคนนี้เนี่ยนามว่าเซินอิง เด็กคนนี้ฉลาดเฉลียวแต่ว่าดื้อรั้น ชอบเล่นสนุกสนุกและก็กลั่นแกล้งผู้อื่น เขาบังเอิญได้ยินเรื่องแจกันหยกขาวที่ไต้ซือเล่าเข้าพอดี เขาก็เลยวางแผนจะเล่นตลกอยู่ในใจ แจกันหยกขาวอันนั้นตั้งอยู่ในห้องวิปัสสนา ในกลางวันห้องนี้เนี่ยจะมีผู้นั่งเข้าฌานสมาธิกันเยอะ ส่วนยามกลางคืนก็จะถูกปิดไว้ ผู้คนก็จะอยู่ภายนอกเข้าไปไม่ได้ เขาก็เลยคิดแล้วก็วางอุบายเผาโรงเก็บฟืน เพื่อที่จะให้เกิดความโกลาหล แล้วเขาก็จะได้ไปจัดการหาน้ำสะอาดไปใส่ในแจกัน แล้วก็จะเสียบกิ่งหลิวลงไป ตามความพิเรนของเขาความดื้อรั้น วันนั้นเนี่ยปรากฏว่าเปลวไฟลุกท่วมโรงเก็บฟืน ทำให้พระภิกษุณีช่วยกันดับไฟอย่างโอลหม่านอยู่ทั้งนี้ นะฮะ อยู่ทางนี้เองเด็กซนคนนั้น ก็จัดการทุกสิ่งทุกอย่างในห้องวิปัสสนาตามสมใจปรารถนาจนเป็นที่เรียบร้อย ได้ยินข่าวว่าไฟไหม้ไฟไหม้ชาวบ้านที่เชิงเขา ต่างก็มาช่วยกันดับไฟ นะฮะ จนไม่มีความเสียหายลุกลามต่อไปอีกก็คือไฟดับสนิทอะโยม รุ่งเช้าของวันใหม่ทุกคนก็ตื่นขึ้นมาต่างก็มีหน้าที่ประจำกันอยู่แล้ว บ้างก็เข้าครัวทำอาหาร บ้างก็กวาดลานวัด บ้างก็ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูห้องวิปัสสนาบ้างโต๊ะหมู่บูชาบ้าง เผอิญว่าภิกษุณีรูปหนึ่ง ได้เหลือบไปเห็นแจกันหยกขาวมีกิ่งหลิวโผล่ขึ้นมา แล้วก็ภายในนั้นก็มีน้ำ ตามที่ไต้ซือได้บอกเอาไว้ ก็ดีใจจนลืมตัววิ่งออกไปจากห้องวิปัสสนาโดยด่วน ทิ้งผ้าทิ้งไม้กวาดเอาไว้ในห้อง ย่งเหลียนได้รู้เรื่องนี้เข้าก็รีบไปบอกเมี่ยวซ่านไต้ซือ เมี่ยวซ่านพอเห็นย่งเหลียนจึงเอ่ยขึ้นก่อน โดยที่ย่งเหลียนยังไม่ได้ทันกล่าวอะไรเลย ดีแล้ว เจ้ามาพอดี ดีแล้วเรามีเรื่องจะบอกเจ้า เรารู้สึกว่าวันนี้แหละที่เราจะนั่งสมาธิจนสำเร็จธรรมวิเศษ เมื่อคืนนั่งสมาธิอยู่เรารู้สึกว่าในใจของเรามีดอกบัวขาวบานสะพรั่งอยู่ นี่คงจะเป็นนิมิตบอกเหตุให้เรารู้ล่วงหน้ากระมัง ย่งเหลียนเมื่อได้ฟังเรื่องที่ไต้ซือกล่าว ทำเอาตัวเย็นวาบเลยทีเดียวเพราะว่าเรื่องทั้งสองนั้นเกิดมาพ้องกันเข้าอย่างไม่น่าเชื่อย่งเหลียนรีบเล่าเรื่องแจกันหยกขาวแล้วก็กิ่งหลิว ให้ไต้ซือเมี่ยวซ่านฟัง ท่านก็นั่งฟังอย่างสงบและจึงกล่าวขึ้นว่า บัดนี้คงจะถึงเวลาของเราแล้ว ธรรมวิเศษแห่งความเมตตาได้ปรากฏขึ้นแล้ว จงไปจัดการห้องวิปัสสนาเอาไว้ให้เรียบร้อย เราจะมรณภาพแล้วก็จะปลงสังขารในห้องนั้นเสีย ย่งเหรียญ รับคำแล้วก็เร่งจัดการทุกอย่างตามที่เมี่ยวซ่านไต้ซือได้สั่งไว้ ไต้ซือ นะฮะก็ เดิมก็คือพระธิดาเมี่ยวซ่านก็ได้ชำระ ร่างกายด้วยน้ำหอม จนสะอาดหมดจดอย่างสะอาดด้วยน้ำสะอาดบริสุทธิ์ ห่มผ้ากาสาวพัสผืนใหม่ เดินก็ไปในห้องที่จัดเตรียมไว้ขึ้นนั่งบนโต๊ะในท่าขัดสมาธิ เข้าฌานทำสมาธิอย่างสงบ ตั้งแต่ปฐมฌานจนถึงวิมุตติฌานอันเป็นฌานชั้นสูงสุด ตามที่บำเพ็ญบารมีมาบ่มมาทุกภพทุกชาติที่สะสมกันมาไว้ พระพี่เลี้ยงและก็ย่งเหลียนพาเหล่าภิกษุณีมายืนเข้าแถวสองฟาก นะฮะแล้วก็ประชาชนก็รู้ข่าวต่าง ก็มากันบ้างแล้วในไม่ช้าบริเวณวัดก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คน ทันใดนั้นรัศมีสีแดงก็พุ่งขึ้นจากศีรษะของเมี่ยวซ่านไต้ซือ แล้วก็ค่อยๆรวมกัน จนเป็นรูป ธรรมกายของไต้ซือ นอกเหนือจากกายเนื้อที่มรณภาพไปแล้วภาพธรรมกายที่ปรากฏนั้นเมี่ยวซ่านไต้ซือห่มผ้ากาสาวพัส ยืนเท้าเปลือยเปล่าในมือถือแจกันมีกิ่งหลิวโผล่ พ้น เหนือแจกัน เหนือปากแจกันออกมา ทุกคนต่างมองเห็นภาพพระธรรมกายของไต้ซือเมี่ยวซ่าน ลอยสูงขึ้นไปในอากาศแล้วก็หายลับ เข้าไปในหมู่เมฆสีขาวที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าสีครามนั้น ทันใดก็มีม้าสองตัววิ่งตรงเข้ามาในวัด ผู้อยู่บนหลังม้านั่นก็คือ ทหารในวังหลวง พบย่งเหลียน และพระพี่เลี้ยงที่กำลังจะเข้าวังพอดีเพื่อที่จะกราบทูลถึงการละสังขารของพระธิดาเมี่ยวซ่าน แต่ทหารทั้งสองนายนั้นเนี่ยก็มีราชโองการมาเกี่ยวกับเรื่องเดียวกันพอดี พระกษัตริย์เมี่ยวจวงได้ทราบว่าพระธิดาของพระองค์ปลงสังขาร เพราะขณะที่พระองค์ทรงประทับอยู่ที่ในพระตำหนักนั้นได้เห็นพระธรรมกายของไต้ซือเข้าไปในวังแล้วก็ยืนอยู่บนอากาศได้ตรัสว่าบัดนี้ได้สำเร็จ มรรคผลในการบำเพ็ญโพธิสัตว์แล้วสมดังความมุ่งหวังตามพุทธประสงค์ ทรงไว้ด้วยความเมตตาความกรุณา คอยสดับรับฟังเสียงของผู้ทนทุกข์ช่วยบำบัดทุกข์ทั้งหลายให้แก่สรรพสัตว์ ที่เป็นมหาปณิธานที่สืบเนื่องมาแต่อดีตภพ นี่ก็คือกิจอันยิ่งใหญ่ของพระโพธิสัตว์กวนอิม บัดนี้เราต้องจากไปยังทะเลใต้ อันเป็นที่ตั้งของพระตำหนักบัวขาว เรามาที่นี่ก็เพื่ออำลาในอนาคตหากพระองค์มีทุกข์มีภัยเราจะมาช่วยพาให้ข้ามพ้นจากทุกภัยเหล่านั้น โพธิสัตว์กวนอิมได้ตรัสแล้วก็หายวับไป ดังนี้แหละกษัตริย์เมี่ยวจวงผู้เป็นบิดา จึงล่วงรู้ถึงการปลงสังขารของเมี่ยวซ่าน ไต้ซือพระองค์ก็ได้มีราชโองการให้ลงรักปิดทองสังขารอันเป็นกายเนื้อของพระโพธิสัตว์ที่เหลืออยู่ในโลกมนุษย์ จากนั้นก็ให้บำรุงรักษาร่างนี้ไว้ในห้องวิปัสสนา สืบต่อไปโดยมีกำยานหอมตลบอบอวนอยู่ตลอดเวลา ห้องวิปัสสนานี้มีชื่อเรียกขานจนติดปากมหาชน ทั่วไปว่าห้องกวนอิมเมตตา อาณาจักรซิงหลิง ในเวลาดังกล่าวนี้ตั้งแต่กษัตริย์เมี่ยวจวงลงมาจนกระทั่งถึงประชาชนผู้ต่ำต้อยโง่เขลาเบาปัญญา ต่างก็ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมเพื่อหวังสำเร็จเป็นพุทธความนับถือ ความเลื่อมใสของประชาชนทั้งมวลเป็นผลให้อาณาจักรซิงหลิงเป็นอาณาจักรแห่งพระพุทธศาสนาสืบมา ในเวลาต่อมากษัตริย์เมี่ยวจงก็ได้ข้ามพ้นจากความลุ่มหลงมัวเมาในอำนาจ โดยพระโพธิสัตว์กวนอิมได้ช่วยเหลือชี้ทางสว่าง ได้มารักษาศีลบำเพ็ญธรรมอยู่ที่ห้องอรหันต์ มีพระพี่เลี้ยงคอยช่วยเหลือและแนะนำ ย่งเหลียนก็ได้เดินทางไปทะเลใต้คอยดูแลวังบัวขาวชั่วกาลนาน นอกจากย่งเหลียนแล้วก็ยังมีเด็กจอมซนเซินอิง ด้วย หลังจากได้เห็นพระโพธิสัตว์กวนอิมสำเร็จเป็น โพธิสัตว์แล้วเขาก็รู้สึกสว่างไสวในเวลาอันสั้นนั้นด้วยพระโพธิสัตว์กวนอิมเมื่อปลงสังขารจากกายเนื้อแล้วก็อำลากษัตริย์เมี่ยวจวงผู้เป็นพระราชบิดา เป็นที่เรียบร้อยก็ได้ประทับบนก้อนเมฆลอยไปยังทะเลใต้จนถึงเขาโปตลาลังกาที่นี่ไม่เหมือนโลกธรรมดา มีดอกไม้ใบหญ้าขึ้นปกคลุมอยู่ทั้งสี่ทิศสัตว์ต่างๆก็มีลักษณะประหลาดเป็นดินแดนที่งดงามชวนให้หลงไหลดอกบัวขาวในสระก็ส่งกลิ่นหอมไปไกลแสนไกล ป่าไผ่สีม่วงสูงชะลูดเสียดเมฆ ในท่ามกลางดงไผ่นั้นก็มีวังดอกบัวขาวเปล่งประกายฉับพลันทรังสีออกไปทุกทิศทุกทาง เมื่อพระโพธิสัตว์เสด็จมาถึงยังตำหนักสวรรค์ พระองค์ก็ได้ทรงขึ้นประทับนั่งบนบัลลังก์ดอกบัวขาวเป็นครั้งแรก องค์พระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์แห่งความการุณนี้ นโมตาเปยกวนซีนผูสา มีวงพักที่งดงามละมุนเป็นรูปไข่งามยิ่งกว่าผิวของงาช้างเลยทีเดียว พระเกศาสลวยสล่าง มี สีเหมือนดั่งเมฆดำแห่งยามรัตติกาล ประทับด้วยมงกุฎเป็นดาวทองส่องประกายผิวพรรณผุดผ่องบริสุทธิ์สะอาดปราศจากมลทินพระเนตรนั้นงามยิ่งกว่าดวงตาของหญิงใดๆในสากลโลก พระหัตถ์ซ้ายทรงแจกันหยกขาวบรรจุน้ำสุธาทิพย์แห่งความกรุณา พระหัตถ์ขวาทรงกิ่งหลิว พัตราภรณ์เครื่องทรงสีขาวสกาวแสงราวฟ้าแลบอยู่แปลบปราบทีเดียว เมื่อใดที่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงได้รับความกลัดกลุ้มทุกเข็ญลำเค็ญอย่างสาหัสสากันแล้วไซขอจงตั้งจิตสวดพระนามของพระแม่เจ้า ทุกเวลา ทุกสถานที่ก็จะสามารถระงับความทุกข์ภัยต่างๆเหล่านั้นได้ ประวัติพระแม่กวนอิมก็จบบริบูรณ์แต่เพียงเท่านี้ ญาติโยมหลายท่านอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะ บางตำรับตำราก็ได้กล่าวไว้ว่า พอพระนางเมี่ยวซ่านเนี่ยอยากจะออกบวชพระกษัตริย์เมี่ยวจวงก็เกิดความพิโรธ ลงโทษใช่ไหมฮะ ที่นำเสนอมาก็มีการลงโทษโยม แต่การลงโทษนั้นเนี่ยเป็นการลงโทษโดยการใช้แรงงาน แต่ว่าไม่ได้มีการลงโทษแบบบางตำรับตำรา บางตำรับตำรานั้นเนี่ยลงโทษจนกระทั่งถึงขั้นสั่งประหารชีวิตเลยทีเดียว นะฮะแล้วก็ได้บอกว่าพอประหารชีวิตเนี่ย ก็ดาบเนี่ย นะฮะก็ได้หัก ดาบถูกคอพระนางเมี่ยวซ่านแต่ว่าฟันไม่เข้าใช่ไหมฮะแล้วก็จู่ๆก็มีเมฆดำครึ้มใหญ่มหึมาแล้วก็มีเสือตัวใหญ่กระโจนมาจากฟากฟ้า แล้วก็คาบเอาร่างของพระนางเมี่ยวซ่านหนีไปแล้วก็ไปอยู่ที่ภูเขา ไปอยู่ที่เกาะทางทะเลใต้ นะฮะ บางตำราก็ได้กล่าวว่าอย่างนี้แล้วก็ได้บอกว่าหลังจากนั้นมาเองเนี่ยพระกษัตริย์เมี่ยวจวงก็เกิดอาพาธก็เกิดทรงพระประชวรขออภัยนะฮะเกิดป่วยหนักว่าอย่างนั้นเถอะก็คือทรงพระประชวรหนัก แล้วก็โรคนี้ก็แปลกจำเป็นที่ต้องใช้มือแล้วก็ใช้ตาของคนที่เสียสละเอามาเป็นเครื่องที่เข้าตัวยาในการรักษาเท่านั้น นะแล้วก็ได้ทราบความได้ทราบไปถึงพระนางเมี่ยวซ่านซึ่งถูกเสืออุ้มไปไว้ในทางทะเลใต้เนี่ยก็ได้อุทิศลูกในตา แล้วก็มือซึ่งเป็นโรคประหลาดอันนี้จำเป็นที่ต้องใช้ ดวงตากับมือนะในความเป็นลูกสาวจึงได้อุทิศ นะเอาควักดวงตากับมือนี้ให้ใช่ไหมฮะแล้วก็ ปรากฏว่าพอให้ทานในครั้งนั้นเนี่ย นะฮะ พอให้ทานในครั้งนั้น ก็ได้เกิดเป็นพันมือกับพันตาใช่ไหมฮะ บางตำราได้กล่าวว่าอย่างนี้เป็นพันมือกับพันตา ก็คือเป็นปาฏิหาริย์ว่ามีตาเพิ่มออกมาอยู่ในฝ่ามือเยอะๆนะฮะนี่บางตำราก็กล่าวว่าอย่างนี้คุณโยม แต่ว่าตามตำราวิชาการที่ค้นคว้ากับความเป็นไปได้ของนักปราชญ์ นะผู้ที่มีบันทึกไว้เนี่ย ท่านก็บอกอย่างที่อาตมาภาพเล่าให้โยมฟังนี่แหละ ว่าไม่ได้มีการฆ่า อย่างที่ปรากฏในตำราที่หลายๆคนอาจจะเล่าต่อกันมา แต่ว่าตำรานั้นมีทั้งเรื่องจริงแล้วก็มีทั้งเป็นแบบนวนิยาย สร้างให้เชิงสนุกก็มีอย่างความเป็นมาของพระถังซัมจั๋งก็เช่นกันที่จริงนั้นต้องเป็นบุคคลที่มีตัวตนที่ไม่อาจจะลืมเลือนได้แต่พอเอามาสร้างอยู่ในวรรณกรรมของชาวจีนนะเอามาสร้างเป็นตัวประกอบในละครจึงทำให้ผู้คนได้จดจำไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเรื่องจริงรวมทั้งมีเรื่องจริงทั้งอิงนิยายด้วย นะมีเรื่องจริงและอิงนิยายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องตรงนี้เนี่ยนะถ้าวิเคราะห์กันแล้วองค์พระแม่กวนอิมเนี่ยนั่นก็คือพระภิกษุณี ที่ตั้งใจที่จะธุดงค์ แล้วก็เบื้องหลังนั้นเป็น ลูกสาวหรือว่าเป็นพระราชธิดา นะของพระกษัตริย์ในสมัยอดีตของคนจีนซึ่งมีตัวตนอยู่จริงมีบันทึกไว้ในพงศาวดารจริง นะฮะแล้วก็เป็นบันทึกแล้วก็ถือว่าเป็นชาติสุดท้ายก่อนที่จะบรรลุด้วยความเป็นพระโพธิสัตว์กวนซียินผูซ่าสมตามความตั้งใจของพระนาง นะฮะก็เป็นพระภิกษุณีที่เดินธุดงค์เพื่อที่จะแสวงหาโมกขธรรม นะในระหว่างการเดินธุดงค์นั้นเนี่ยก็ได้รับความยากลำบาก นะฮะก็ได้รับความยากลำบาก นะได้รับความยากลำบากเลยทีเดียวซึ่ง ในช่วง ก่อนที่จะลาจาก ท่านผู้ฟังนั้น ก็จะได้ฝากส่งท้ายไปกับบทสวดมนต์ บูชาพระแม่กวนอิมแห่งทะเลใต้ หามาหลายวันแล้วโยมบทนี้ บังเอิญก็ไม่น่าเชื่อว่า เพิ่งมาเจอเอาวันนี้แล้วก็มาเจอในตอนจบนี้ด้วย บทนี้เนี่ยในวันที่15เราจะได้สวดร่วมกัน เป็นบทระลึกถึงพระแม่กวนอิมเทพเจ้าแห่งทะเลใต้ที่ได้ขนานนามกันทุกวันนี้ว่าภูถอซัวหรือว่าภูถอซาน หรือว่าภูเขาโปตลาลังกาในอดีต นะฮะ อยากจะให้ญาติโยมได้ไปร่วมกันสวดบทนี้ด้วยกัน ค่ำคืนนี้ อย่าลืมนะโยมนะ ดูในรายการตามรอยพระโพธิสัตว์ ทุกวันอังคารทางสถานีโทรทัศน์ TGN ไทยทีวี Global Network บ้านใดที่ติดจานรับสัญญาณของ True Vision จานสีแดงก็สามารถที่จะ รับชมได้ แล้วก็ท่านใดที่ติดจาน C แบรนด์สีดำๆรับสัญญาณดาวเทียม ก็สามารถดูได้ ในเคเบิลทีวีบางบริษัทก็สามารถดูได้เช่นกัน 20:45 น.โดยประมาณกับรายการสารคดีเชิงพุทธมหายาน รายการตามรอยพระโพธิสัตว์ 20:45 น.ถึง 21:45 น.นะญาติโยมสามารถที่จะ รับชมได้ สรุปว่าพันมือพันตานั้น เป็น ปริศนาธรรมอย่างหนึ่งที่บอกไว้ เป็นตัวบ่งบอกถึงปณิธานของความเป็นพระโพธิสัตว์ ที่พระองค์บอกว่าถ้าตราบใด ยังได้ยินเสียงเรียกร้อง ทุกข์จากผู้คนให้ช่วยเหลือตราบนั้นพระองค์ก็จะยื่นมือไปช่วย นะก็คือสอดสายพระเนตรไปตามพร้อมกับยื่นความช่วยเหลือไปให้จึงกลายเป็นพันมือและพันตานะโฉยชิ่วโฉยงั่งนะเทียงถูเทียงหยางก็คือพันมือและพันตาเป็นมหาปณิธานที่ซ่อนไว้ในปริศนาในปรัชญาของความเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมจะโปรดช่วยเหลือผู้คนตามเสียงเรียกร้องสอดสายพระเนตรพร้อมกับยื่นพระหัตถ์ไปช่วยเหลือ ผู้คนตามที่ภาวนาพระนามของพระองค์ท่านเพราะฉะนั้นผู้ใดก็ตามหากแม้นคราวใดต้องประสบพบเจอทุกข์เข็ญรำเค็ญใจอย่าลืมภาวนาถึงพระนามของพระองค์ท่านนะโมกวงซียินผูซานะโมกวนซียินผูซานะโมกวนซิมผูซาขอทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุข